มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แม่ปุ้งลาพักร้อน แต่ว่ามื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเข้ากะดึก ก็ออกกะมาก็พาเมียไปเฮ็ดภารกิจ ก็กะว่าบ่รู้ว่าภารกิจสิแล้วยามใดดอก แต่ว่าตอนแลงเพิ่นก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าจั่งซี้นะ ก็ขอบคุณคุณพ่อเด้อ สายซัพพอร์ตฉันอีหลีเด้ชายแมน บ่ว่าสิเป็นอิหยัง ฉันอยากเฮ็ดอิหยัง ฉันอยากทำอะไร นางก็บ่เคยขัด ถึงแม้ว่าตอนเมียสิไปหาปองแปงสิขัดใจ นางก็ยังบ่ขัดค่ะตะกี้ <laughs> บาดที่นี่สิไปหน้ามาหลัง ออกบ้านยังบ่ทันได้โดนดอกค่ะ คุณแม่ปวดขี้ โอ้ย หน้าดำหน้าแดง <laughs> ดีนะ ขี่รถผ่านโรงงานฉันบ่บอกก้อนแก้วก้อนคำจอดหน้าโรงงานฉัน ให้ฉันขี้หน้าโรงงานเจ้าของ มื้อนี้สิไปเฮ็ดภารกิจอยู่ไสวะติ ก็สิไปบางแสนบางใจนี่ล่ะ ก็สิไปหาน้องปังปัง หาคุณยายทองเลื่อน แล้วก็แม่น้องปังปัง ก็ด้วยความที่ฉันเว้าให้ฟังแต่ตอนเอาบักทองไปไว้บ้านน้องอัดนั่นล่ะ สำหรับบักทองเด้อ หลายคนที่ถามเข้ามา ตอนนี้ทองเป็นจั่งใด อัปเดตอาการให้ฟังแหน่ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าตอนนี้นะ ทองลืมเจ้าของเก่าแล้วค่ะ พี่ส่วนที่เป็นพ่อบ้านน้องอัดนะ ตอนนี้ถืกบักทองตกไปเรียบร้อยค่ะ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ คันมาเอาคืนบ่ให้คืนแล้วเด้อ หมาอีหยังคือแสนรู้แท้พะนะ <laughs> ตอนนี้บักทองเทิงสภาพร่างกายและจิตใจดีบักคักเลยค่ะ ยิ่งไปอยู่คฤหาสน์น้องอัดแล้วแม่นบ่ สนุกมีหม่องแล่นเล่นแฮง แล่นตั้งแต่บ้านแล่นลงไปโรงงาน แล่นตั้งแต่โรงงานแล่นขึ้นมาบ้าน โอ้ย หญิงพื้นที่แบบว่าหลายร้อยไร่น่ะ บักทองนี่สนุกแล่นสนุกเล่น แต่ว่ายามมื้อเว็นก็สิบ่เปิดกรงให้ดอก แบบว่าหยัง ยามมื้อคืนน่ะสิปล่อยออกอยู่ แต่ยามมื้อเว็นน่ะประตูบ้านเพิ่นเป็นประตูรีโมทแม่นบ่ คันแบบว่ามันค่อยๆเลื่อนออก ย้านมันพากันแล่นออกแหมหมาน่ะ ยามสายๆเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องขังไว้ แต่ยามมื้อเช้าน่ะเพิ่นก็พามันออกมาแล่นเล่น แล้วก็ตกแลงมาก็ปล่อยอิสระทุกโตค่ะ เรื่องบักทองหายห่วงแล้ว แต่ว่าเหลือบักน้อยๆนี่ล่ะนี่ ปังๆน้อยนี่ล่ะ ฉันก็มีความคิดกับก้อนแก้วก้อนคำว่า อยากเอามาเป็นลูกบุญธรรม อยากโอนมาเป็นลูกจั่งซี้นะ ฉันก็เลยไปหาศึกษาข้อมูลในเน็ต แต่ว่ามันก็บ่กระจ่าง บ่เข้าใจดีดอกหญิง มื้อนี้เฮาก็เลยสิพากันมา ก็สิพาปังๆ พาคุณยายทองเลื่อน แล้วก็พาแม่น้องปังๆ ไปที่อำเภอ ไปที่จังหวัดจั่งซี้นะ ไปถามสอบถามเจ้าหน้าที่เบิ่งว่ามันสิพอเฮ็ดจั่งใดได้แน่ สิให้ฉันเป็นแค่ผู้ปกครองผู้อุปการะ หรือว่าให้เป็นบุตรบุญธรรมเลย หรือว่าแบบใด เพราะว่าหยังติ ตั้งแต่ปังๆเกิดมา ปังๆก็อยู่ในความดูแลของฉันกับคุณยายทองเลื่อนเบิดอยู่แล้วแหม เพราะว่าก็คือจั่งว่าล่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่น้องปังๆ เขาเจ้าก็แยกทางกันแล้ว เขาเจ้าก็คงไว้แค่สถานะพ่อกับแม่แม่นบ่ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่มีผลหยังกับปังๆดอก เพราะว่าหยังติ ปังๆน่ะฉันเบิ่ง ฉันเลี้ยงดู ฉันส่งเสียมาแต่น้อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าฉันก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้องจั่งซี้นะ พอไปฮอดเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็บอกว่ามันมีอยู่สองกรณี ก็คือให้ฉันเซ็นเป็นแบบว่าผู้ปกครองบุตร รับรองบุตร และอีกกรณีหนึ่งก็คือให้ฉันเซ็นเอาปังๆเป็นบุตรบุญธรรมเลย ซึ่งทั้งสองแบบยากทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าหยังติ <laughs> เขาให้เฮ็ดได้ก็ต่อเมื่อต้องไปเฮ็ดอยู่ภูมิลำเนาเจ้าของ ซึ่งฉันกับก้อนแก้วก้อนคำอยู่ขอนแก่น ยายทองเลื่อนก็ขอนแก่นค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน พวกฉันก็เลยมองหน้ากันว่า โอ้ เป็นอีหยังที่ยากมากเลย ก็ต้องไปเฮ็ดอยู่บ้านค่ะ เดินเรื่องทุกอย่าง ก็เลยว่าพุ้นละ ตอนมีเวลาเฮากลับบ้านพุ้นละ หรือว่ากลับไปอยู่บ้านพุ้นละ เฮาจั่งเฮ็ดให้มันถูกต้องจั่งซี้นะ แล้วมันก็บ่แม่นง่ายๆเด้หญิงที่สิโอนเด็กน้อยผู้หนึ่งมาเป็นลูกนะ ถึงแม้ว่าสิเป็นหลานในไส้เจ้าของก็ตาม อันดับแรกก็ต้องไป พม. ก่อน พม. คือหยังวะติ พม. ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความเป็นมนุษย์ ก็คือการที่เฮาสิไปขอเฮ็ดเกี่ยวกับพวกนี้ เฮาก็ต้องไป พม. นี่ล่ะ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็ให้ข้อมูลดีบักคัก เขาเจ้าก็บอกว่าให้มาหม่องนี้แหละ แล้วก็สิออกหนังสือให้ ให้ฉันไปสถานีตำรวจ แล้วก็ไปตรวจอาชญากรรม แล้วหนังสืออีกฉบับหนึ่งก็คือไปโรงพยาบาลค่ะ ไปโรงพยาบาลไปหยังวะติ ไปตรวจเกี่ยวกับสุขภาพจิตนี่ล่ะ แต่ฉันคิดว่าฉันบ่ผ่านแน่นอน เธอก็เบิ่งในเปียงแต่ละมื้อแต่ละเว็น จักอีหยังศรีธัญญาขึ้น ก็นั่นล่ะค่ะ พอแต่ไปสองหม่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งกลับมาหา พม. อีกรอบ แล้วก็สิเป็นการสอบสัมภาษณ์จั่งซี้นะ ใช้เวลาเกือบปีเลยเด้ ส่วนสิได้ปังๆ มาเป็นบุตรบุญธรรม แต่ว่าคันสิเซ็นเป็นผู้ปกครองซื่อๆ ก็ไปเฮ็ดอยู่ศาลจั่งซี้นะ ซึ่งสองอันนี้ไปเฮ็ดอยู่ขอนแก่นเบิดค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำฉัน แล้วก็ก้อนแก้วก้อนคำก็บอกอย่างดีเลยเด้ว่าต้องเตรียมเอกสารอีหยังแน่ เตรียมพยานจักคน แล้วก็ต้องเตรียมผู้รับรองจักคน ซึ่ง ณ ตอนนี้เฮาฮู้ขั้นตอนฮู้เรื่องเบิดแล้วว่าต้องเฮ็ดจั่งใด แต่เดี๋ยวรอให้เฮามีเวลาคักๆ จั่งสิเฮ็ดให้มันถูกต้องเรียบร้อยซุอย่าง ถามว่าเป็นหยังคืออยากให้ปังๆ มาเป็นลูกเจ้าของติ ฉันอยากส่งเสียปังๆ จนเรียนจบ จนได้มีอนาคตที่ดี หลังจากนั้นนางสิไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่ สิกลับไปหาแม่เพิ่นหรือไปหาพ่อเพิ่น อันนั้นฉันก็บ่ห้าม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลูกพึงกระทำ ต้องกตัญญูกับพ่อกับแม่อยู่แล้ว แต่ว่า ณ ในตอนนี้จนถึงปังๆ บรรลุนิติภาวะ ฉันก็อยากดูแล ซ้ำเฮายังมีแฮงมีกำลังอยู่จั่งซี้นะ เพราะว่าคุณยายทองเลื่อนลาวก็ปาไป 50 กว่าแล้วเนาะ หลายคนก็สิถามอีก เอ้า เป็นหยังน้องคือบ่ไปอยู่นำแม่ เอาจริงๆ ค่ะ ก็คือจั่งฉันบอกล่ะ แม่เพิ่นก็บ่ได้มีกำลังเลี้ยงหลายคือกัน แล้วอีกอย่างแม่น้องปังๆ นางก็มีลูกหลายคน ซึ่งปังๆ ผู้เดียวบ่เป็นหยังค่ะ ป้าเลี้ยงได้เอง และนี่พวกเธอเบิ่ง กำลังเป็นหมาดื้อดื้อ หยิ่งเป็นตาคันแข้วคือหยังนี่ ไผสิบ่อยากได้มาเป็นลูกเอา พวกเธอว่า